A connection that's leading me. And I'm lost in your love when you hold me. Just hold me, 'cause I don't wanna run from your heartbeat, your heartbeat. No, 'cause I'm lost in your love. I can't break the fall, you're taking it all. I'm lost in your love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 .
สวัสดีครับ Wiwat Channal นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมานะครับ รีวิว 2 คันนะครับ <coughs> Spark135 ทั้ง 2 คันเลยนะครับ <coughs> อันนี้สเต็ป 66 ชัก 3 นะครับ ส่วนคันนี้ก็ 66 ชัก 2 นะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันนะครับเดี๋ยวเอาคันนี้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเราจะมาฟังเสียงกันนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน นะ อันนี้ไม่ต้องดับลองคันนี้ฮะคันหน้าเลย อันนี้66ชัก 3ฟังนะเสียงเหมือนกันไหม นะฮะ เสียงเหมือนกันเลยนะครับ ท่อสูตรเดียวกันนะครับ นะ เบอร์นี้ โอเคปิดเลยครับ ปิดเลยดับเครื่องเลย ดับเครื่องเลย นะ สเต็ปเครื่องคล้ายๆกันนะครับเสียงก็จะเหมือนกันนะเพราะว่า เราใช้สูตรเดียวกันนะครับ นี่นะ
แตกต่างกันแค่ท่อ
ใช่ อันนี้เป็นท่อ R15 ตัวเก่าผ่านะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นท่อเดิม ผ่าเลยนะครับมันก็เลยเสียงก็จะ ต่างกันนิดนึงนะครับ อันนี้ช่างท้ายเรานะครับ
ถ่ายในสถานที่ปิด
<laughs> นี่นะ
135ไหมจ๊ะ
เนี่ยสำหรับสเต็ปนี้66ชัก3นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ อยากจะมาทำรถนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ จะทำเป็นสเต็ปใช้งานก็ได้นะครับ เอาไว้ซิ่งก็ได้นะครับ เรารับหมดนะครับ อยู่ที่งบประมาณลูกค้านะครับ นะฮะ สภาพไม่ได้ไล่เบานะครับ ก็แค่ใส่ยางเล็กนะฮะ รถเดิมเนี่ยรถตลอเดิมๆเลยนะครับ นะครับ อันนี้รถลูกค้านะครับ รถลูกค้าเมื่อกี้เราลองเทสมาแล้วนะครับ ก็ถ้า ท่านใดสนใจก็ ทักมาได้นะครับ ทักมาได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
We found love in separate ways. Heartbreak is a wonderful price to pay. We came so far through our weakness. We found a love, even the stars between us won't bury us. One day we can be together. And this moment could last forever. I say that you and I have found a piece of heaven. So I pray we can be together. One day. One day we can be together. And this moment could last forever.